จะไปทำได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาคิดไม่เป็นค่ะ และที่สำคัญพวกเขาไม่เคยมีประชาชนในหัวใจ ระบบขนส่งสาธารณะที่มีขึ้นไม่ควรจะถูกใช้เพื่อเป็นช่องทางหารายได้หรือสร้างรายได้สร้างกำไรให้กับภาครัฐเท่านั้น แต่วัตถุประสงค์ที่สำคัญคือระบบขนส่งสาธารณะควรมีไว้เพื่อนำมาบริการพี่น้องประชาชน ว่า รัฐบาลของเราภายใต้การนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเรามุ่งมั่นทำงานในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ และทันทีค่ะ ไม่ถึง1 เดือนที่เราได้เป็นรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเข้ารับตำแหน่ง ในวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 รถไฟฟ้า2สายนั่นก็คือสายสีม่วงและสายสีแดงสามารถปรับลดราคาลดลงให้เหลือ 20 บาทได้สำเร็จค่ะ จากนั้นนะคะกระทรวงคมนาคมยังได้โชว์โรดแมปการทำงานอย่างละเอียด เพื่อที่จะมุ่งมั่นทำให้รถไฟฟ้าทุกสายทุกสีสามารถมีบริการตลอดเส้นทางเพียง 20 บาทให้สำเร็จภายในปีพ.ศ. 2568 ค่ะ นั่นหมายความว่าภายในปีหน้านั้นพี่น้องประชาชนที่ใช้รถขนส่งไฟฟ้ามีโอกาสที่จะสามารถเปลี่ยนเส้นทางกี่เส้นทางก็ได้ และสามารถที่จะเข้าออกกี่ครั้งภายใน 30 นาทีโดยจ่ายค่าบริการเพียงแค่ครั้งเดียวนั่นคือ 20 บาทเท่านั้น จะไปทำได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาคิดไม่เป็นค่ะและที่สำคัญพวกเขาไม่เคยมีประชาชนในหัวใจ ระบบขนส่งสาธารณะที่มีขึ้นไม่ควรจะถูกใช้เพื่อเป็นช่องทางหารายได้หรือสร้างรายได้สร้างกำไรให้กับภาครัฐเท่านั้นแต่วัตถุประสงค์ที่สำคัญคือระบบขนส่งสาธารณะควรมีไว้เพื่อนำมาบริการพี่น้องประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบายและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างสูงสุดและพรรคเพื่อไทยนะคะสามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ค่ะผ่านพรบตั๋วร่วม ซึ่งพรบตั๋วร่วมนี้นะคะจะกำหนดให้ราคาค่าตั๋วโดยสารนั้นมีราคาที่ถูกได้อย่างยั่งยืน รวมถึงจะมีกองทุนสะสมรายได้จาก ส่วนอื่นๆเข้ามาชดเชยส่วนต่างค่าโดยสารแทนพี่น้องประชาชน และการใช้ตั๋วร่วมนี้นะคะจะไม่จำกัดเพียงแค่รถไฟฟ้าเท่านั้นแต่เราจะต้องขยายรวมไปถึงรถเมล์เรือและระบบคมนาคมอื่นๆด้วยเป้าหมายของเราค่ะคือการเพิ่มการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนของพี่น้องประชาชน เป้าหมายของเราคือการลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว เพื่อที่จะป้องกันแก้ไขปัญหารถติดหรืออุบัติเหตุบนท้องถนน และสิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องมีร่วมกันช่วยกันนั่นก็คือการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 และดิฉันยังมองไปถึงโอกาสในการที่เราจะขยายพื้นที่ทางเท้าในกรุงเทพมหานคร ให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นเมืองที่เดินได้เป็นเมืองที่เป็นมิตรกับทุกคน ทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมาค่ะเพราะเราต้องการที่จะยกระดับขนส่งสาธารณะให้เป็นบริการสาธารณะอย่างแท้จริงให้ทุกคนได้เข้าถึงให้ได้มากที่สุด และเรายังยืนยันเจตนารมณ์เดิมของเราที่เราต้องการให้พี่น้องประชาชนทุกคน มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ